สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านที่รับชมทางเพจหรือว่าทาง YouTube นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอ เครื่องนะครับ Samsung J700 นะครับ วันนี้ประเด็นมันคือเขาจะมาเปลี่ยนสวิตช์ตัวนี้ นะครับ ไอ้เรื่องเปลี่ยนสวิตช์มันง่ายนะครับ แต่วันนี้ประเด็นของมันก็คือว่า เราจะ แกะจอยังไง แกะเครื่องมาเปลี่ยนยังไง ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ เครื่องตัวนี้เมื่อเราแกะฝาหลังออก นะครับ เอาแบตเตอรี่ออก ขันน็อตออกทุกตัวแล้วนะครับ สังเกตได้ว่ามันไม่ได้ แกะง่าย นะครับ มันไม่ได้แกะง่ายๆเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เครื่องตัวนี้เปิดติดอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าเจอในลักษณะแบบนี้นะครับ เจอในเคสเจอในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ อยากจะให้พี่ๆทุกๆท่านนะครับทำตามนี้นะครับ แป๊บหนึ่ง ขอเปิดเครื่องแป๊บนะครับ นะครับนี่เครื่องตัวนี้เปิดติดทัชสกรีนได้ นะครับ แต่ถ้าลูกค้าเอามาซ่อม ในลักษณะจอแตกแบบนี้ นะครับ ถามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น หลายๆท่าน ใช้ความร้อนเป่าหน้าจอนี้แล้วก็ดูดขึ้นมานะครับ มีโอกาสเสี่ยงที่จอจะแตกเพิ่ม <coughs> นี่นะครับ เห็นไหมครับ กดได้เรียบร้อยนะครับนี่ นะครับ อยากจะให้เพื่อนๆดูรับชมนะครับ รับชม วิธีการแกะตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะแกะซ่อมอะไรต่างๆนะครับ ให้ถอดน็อตออกให้หมด แล้วถอดสายแพจอ ออกให้อยู่ในลักษณะแบบนี้ นะครับ เมื่อหลังจากนั้น นะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ ใช้ อะไรก็ได้ครับแหลมๆงัดเขี้ยวตรงนี้ออกมานะครับ หรือจะใช้มือก็ได้เนี่ยนี่งัดให้มันอยู่ใน ลักษณะแบบนี้นะครับนี่ โอ้โห มันไม่เห็นเลยนะครับ ขออนุญาตสักครู่นะครับ โทรศัพท์เข้าพอดีเลย เสียจังหวะนะครับ เสียจังหวะก็ไม่เป็นไรครับนี่ นะครับ เมื่อเรางัดตรงนี้ออก นะครับนี่เขี้ยวมันจะอยู่ตรงนี้ นะครับ หลังจากนั้นดูให้ดีนะครับ ให้เราใช้เล็บ เห็นรอยต่อนี้ไหมครับ ให้เราใช้เล็บเรานะครับ ให้เราใช้เล็บเรา นะครับ แงะไปแบบนี้ นี่ แกะออกแบบนี้นะครับ แกะออกช้าๆนะครับ นี่ มันจะมีกาวฝังอยู่นะครับ ไล่ออกมาเลยนะครับ ขูดแล้วไล่ออกมา นะครับนี่ แล้วเราก็แบะมาทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับนี่มันก็จะหลุดออกมาเป็นในลักษณะนี้ เราสามารถ แกะ มาซ่อมได้ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนตู้ชาร์จเปลี่ยนกล้องหน้าเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่น นะครับโดยที่เราไม่ต้อง ถอดจอออกมาเลย นะครับโดยที่เราไม่ต้องถอดจอออกมาเลย นะครับส่วนวิธีการใส่กลับ ให้แพ็คจอไว้นะครับแพ็คจอไว้อยู่ในลักษณะนี้ นะครับถ้าเราสังเกตนะครับเห็นไหมครับ รูหูฟังเนี่ยมันจะมี ส่วนที่เกินออกมาเพราะฉะนั้นเครื่องตัวนี้เรารู้ได้เลยว่าเราต้องใส่ที่ตูดก่อน นะครับถึงมันจะลงโอเค นี่นะครับให้ใส่ไปในลักษณะแบบนี้ ดันไปให้สุด นะครับแล้วก็กดหน้าจอลงมานะครับแป๊กขอบให้เรียบร้อยนี่มันจะดังแก๊ก แล้วเรามาดูกันว่า เครื่องจะเปิดติดอีกไหมนะครับ คือเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับรุ่นนี้เลยเห็นไหมครับจอก็ยังเปิดติดอยู่ปกติ เทคนิคง่ายๆโดยที่เราไม่จำเป็นต้องลอกจอออกเลย สำหรับรุ่น Samsung J700F นะครับวันนี้ก็มีเทคนิคดีๆในการแกะเครื่อง นะครับ J700 หรือ J700 มานำเสนอ นะครับ หลายๆคนอยากจะซ่อมเครื่องตัวนี้แต่ ไม่รู้มันจะแกะยังไง นะครับข้อสังเกตคือให้ดูขอบตรงนี้นะครับ ให้ดูขอบช่วง body กับช่วงจอใช้เล็บเรา งัดเข้าไป นะครับช่วงตรงนี้ นะครับก่อนที่เราจะงัดตรงนี้นะครับขออนุญาตถอดแบตนะ เราต้อง แกะเงี้ยงตรงนี้ก่อนนะครับอันดับที่2ใช้เล็บแบบนี้นะครับนี่ดูนะครับ ใช้เล็บนี่ งัดออกมาให้มันอยู่ในลักษณะนี้นะครับนี่ให้มันหลุดออกมาแบบนี้ แล้วเราก็จะแกะง่าย เจอกับเทคนิคดีๆนะครับในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม